ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับวันที่ 13 ธันวาคมครับที่ล่าสุดนั้นกองทัพไทยเราทำได้กับพื้นที่ภาคที่ 2 ตีแตกปราสาทคนาเป็นที่เรียบร้อยครับ 1,000% ยึดตั้งแต่ A1 ถึง A5 พร้อมกับมีการระเบิดบันไดไม้ทิ้งแบบไม่เหลือซากกันเลยทีเดียวอีกหนึ่งพื้นที่อีกจุดหนึ่งครับโซนจังหวัดตราดก็ยังดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ทมอดาหรือว่าคาสิโนทมอดานั้นพินาศลงกับตาเลยครับถล่มลงแบบเละเป็นจุน F16 ของไทยเราก็ถล่มลงทั้งแผงเลยพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 เองเขมรก็ยังระดมยิง BM21 เข้าโจมตีใส่พื้นที่พลเรือนของเราอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนที่เป็นข่าวดีเอามากๆครับเพราะล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับกองทัพไทยเราก็เข้าตีพร้อมกับยึดตัวปราสาทคนาได้เรียบร้อย 1,000% พร้อมกับพื้นที่ G1 ถึง J4 และก็ระเบิดทำลายบันไดไม้ของเขมรเนี่ยทิ้งแบบไม่เหลือซากนะครับคือจากแต่เดิมเนี่ยปราสาทคนาของเราก็เคยยึดพื้นที่ได้บางส่วนนะครับตั้งแต่เหมือนจะเป็น2วันแรกนะที่เรายึดได้2พื้นที่นะครับเราแบ่งสัดส่วนเนี่ยเป็น4พื้นที่กับปราสาทคนาแล้วก่อนหน้านี้เรายึดได้2พื้นที่ครับมาวันนี้เราก็ตีแตกอีก2พื้นที่ทำให้ตอนนี้เรายึดได้แบบ 100% ซึ่งอันนี้เป็นการยืนยันจากทางฝั่งกองทัพบกเองก็เรียกว่าต้องปรบมือให้เลยกับกองทัพไทยเราครับพื้นที่ปราสาทคนาเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยจะมีฐานใหญ่ของเขมรอยู่บริเวณตรงเนินเขานะครับเป็นทางลาดชันเขมรเนี่ยมาตั้งฐานตรงนั้นครับแล้วก็มีการสร้างบันไดไม้มากกว่า 1,000 ขั้นเพื่อที่จะเดินขึ้นมาปราสาทคนาครับแล้วก็เคยประกาศเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบอันซีนครับแบบซ่อนอยู่ในป่าซึ่งจุดนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี 54 ไทยเราก็เคยปะทะกับเขมรแล้วเขมรก็มีการเป็นปุ๋ยอยู่บ้างแต่พอปี 54 ปั๊บเหมือนเราเนี่ยจะไม่ค่อยลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่ครับเขมรก็เลยมีการวางน้ำกับระเบิดมีการเข้ามาสร้างฐานปฏิบัติการและก็ลาดตระเวนในพื้นที่ตรงนั้นอยู่กลายเป็นว่าเขมรตอนนั้นยึดเอาไปแล้วแต่ท้ายที่สุดครับมาปะทะกันรอบ2เราก็จัดหนักจัดเต็มแบบที่ว่าเละเป็นจุนนะครับยึดได้ 100% พร้อมกับฐานแตกไปรัวๆซึ่งก็หมายความว่าหลายพื้นที่ในกองทัพภาคที่2เราก็สามารถควบคุมแบบน่าจะ 70% เอาไว้แล้วนะครับอาจจะมีบางพื้นที่นะอย่างช่องบกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอัปเดตออกมากับเนิน745หรือว่าปราสาทตาควายนะครับที่เราแบบพยายามระดมกำลังระดมพลแบบหนักหน่วงแต่ก็ยังไม่สามารถเข้ายึดพื้นที่เอาไว้ได้กับเนิน350ส่วนที่ยังปะทะกันหนักหน่วงอยู่ตอนนี้นะครับคือแทบจะทุกพื้นที่เลยนะทั้งบุรีรัมย์บ้านกรวดเนี่ยอันนั้นก็หนักเหมือนกันกับช่องสายตะกูซึ่งเราก็ยังไม่สามารถยึดได้แต่ก็ยังมีรายงานอีกเพิ่มเติมครับคือฝั่งเขมรเนี่ยในโซนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มีการระดมยิงจรวด BM21 โจมตีบ้านเรือนชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนแล้วเบื้องต้นเนี่ยรายงานออกมาว่าชาวบ้านไทยเราครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางนะจำนวนหลายรายและก็บาดเจ็บสาหัสอีก2รายอันนี้เหมือนเขมรเริ่มจนตรอกแล้วครับที่มาระดมยิงจรวด BM21 เนี่ยใส่พลเรือนของไทยเราในพื้นที่แถบชายแดนโดยทัพไทยเราเนี่ยก็ตีสวนกลับไปเหมือนกันนะครับด้วยปืนใหญ่และในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอบ้านกรวดนั้นฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการยิงปืนใหญ่สนามวิถีโค้ง M198 โฮวิเซอร์ 155 มิลลิเมตรครับโจมตีต่อตำแหน่งฐานปืนคอ ของฝั่งกัมพูชาอย่างแม่นยำในพื้นที่ตรงข้ามกับจังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละครับคือประมาณช่องสายตะกัวอำเภอบ้านกวดจุดนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพเลยครับมีแสงเพลิงลุกไหม้กับฐานที่มั่นของเขมรนะครับซึ่งเป็นฐานตำแหน่งปืนคอนะที่ระดมยิงใส่เราแบบหนักหน่วงนี่ก็เป็นการอัปเดตเท่าที่มีอัปเดตนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะติดพันกันรบหนักมากหลายตัวหลายพื้นที่นะอย่างเนิน677เนี่ยเขมรก็ยังไม่ยอมถึงแม้ว่าเราจะยึดได้เนี่ยก็เป็นเนินที่ห่างกันไม่มากก็ยังประจันหน้ายังมีการระดมยิงปืนใหญ่ใส่กันอยู่อีกจุดหนึ่งครับมาพูดถึงโซนจังหวัดตราดกันบ้างที่ดูเหมือนจะดุเดือดกับ 2-3 วันที่ผ่านมาเพราะล่าสุดมีภาพถ่ายครับกับคาสิโนทมอดาที่ถูกทำลายด้วยเครื่องบินรบ F16 ของฝั่งไทยเราเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาหรือว่าน่าจะตี 5 ถึง 6 โมงเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มครับคาสิโนถึงกับแตกกระจุยปัจจุบันตอนนี้ในพื้นที่นะครับแนวชายแดนตราดเนี่ยทั้งบริเวณบ้านสามหลังบริเวณคาสิโนทมอดาก็มีเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นอย่างต่อเนื่องโดยกองทัพอากาศเองนะครับมีการแถลงผลงานของการทิ้งไข่ F16 นะครับบริเวณสะพานใจจุมเนี้ยบ้านทมอดาเพื่อที่เราเนี่ยตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธและกำลังเสริมที่เขมรพยายามเสริมเข้ามาอย่างหนักหน่วงคือเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆรอบนี้คือเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเหมือนวันนี้เนี่ยแนวทางในการวางยุทธศาสตร์ของเราก็จะเป็นตัดเส้นทางเติมกำลังและก็เติมเสบียงก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนครับพอแบบนี้แล้วเราก็น่าจะเอาเขมรได้ไม่ยากหลังจากนี้นะครับคือพอเราโจมตีหนักๆเข้าตัดเส้นทางหลายเส้นทางเข้าเนี่ยเขมรอาจจะยกธงขาวในไม่ช้าคือที่ผมรู้ที่สุดเนี่ยก็เป็นโซนจังหวัดตราดนี่แหละครับเพราะเขมรเหมือนจะมีการล็อกเป้าเรือรบของเราเหมือนกันเรือรบของเราเนี่ยมีการยิงช่วยในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับคือระดมยิงแบบไม่พักเหมือนกันนะแล้วให้ฐานราบเนี่ยเริ่มรุกคืบเข้า